ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ ทีนี้ไม่เฉพาะบุคคลธรรมดาแล้วครับคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้วันนี้ ดูเหมือนจะลุกลามไปยังพื้นที่ของวัดพระสงฆ์เณรต่างๆได้รับผลกระทบหลายจุดติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเช่นที่นี่ติดเชื้อ สองร้อย รูปด้วยกันเกิดอะไรขึ้นและโมเดลนี้จะใช้สำหรับวัดทั่วประเทศอย่างไรเอาชัดเรื่องนี้กันครับ คุณผู้ชมสักสองสัปดาห์ที่ผ่านมาผมลงพื้นที่ไปทำข่าวหลายจุดด้วยกันนะครับทั้งวัดที่มีโลงแตกทั้งเมรุพังทั้งไฟไหม้ต่างๆเราเราเห็นถึงความยากลำบากของการเผาศพด้วยแต่ขณะเดียวกันปัญหาเรื่องหนึ่งที่ปฏิเสธของการเผชิญหน้าไม่ได้นั่นก็คือการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เห็นนี่เป็นวัดแห่งหนึ่งอยู่ในพื้นที่ของย่านลาซานบางนาใกล้ๆกับสมุทรปราการคือวัดผ่องพลอย เป็นลักษณะของโรงเรียนพระปริยัติธรรมคุณผู้ชมนึกภาพโรงเรียนวัดโรงเรียนพระปริยัติธรรมจะมีสามเณรนะครับเป็นหลักร้อยรูปเนี่ยท่านเข้ามาเรียนที่เนี่ย คือท่านบวชเสร็จปุ๊บท่านบวชสามปีบ้างหกปีบ้างตามหลักสูตรสามัญศึกษาแบบนี้แล้วก็เข้ามาอยู่ที่นี่นานๆเลยครับเข้ามาอยู่แล้วปรากฏว่าให้เห็นบรรยากาศก่อนนี่เป็นอาคารเรียน นี่เป็นอาคารเรียนที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ที่วัดผ่องพลอยเห็นไหมครับทีนี้ ก็ดำเนินการมาตามปกติปรากฏวันสองวันที่ผ่านมามันมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นที่วัดผ่องพลอยที่ย่านลาซานบางนา เพราะว่า มีการเปิดเผยนะครับว่า เณรที่อยู่ในพื้นที่นี้เณรที่อยู่ในโรงเรียนพระปริยัติธรรมเนี่ย ร้อยกว่ารูปรวมถึงพระและก็ฆราวาสติดด้วย ทีนี้ผมผมอยากให้ดูอ่านี่เป็นสภาพที่เขาจัดพื้นที่เอาไว้เดี๋ยวผมจะลงลึกในรายละเอียดให้แต่ให้ดูชาร์ตชาร์ตนี้ก่อนว่า มูลเหตุสำคัญที่มันเกิดขึ้นนับตั้งแต่ช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากการที่มีแม่บ้านท่านหนึ่ง มีแม่บ้านที่คอยดูแลแล้วก็เรียกว่าทำความสะอาดนะครับตาเตรียมอาหารอะไรต่างๆให้เนี่ย แม่บ้านเนี่ยแจ้งกับทางท่านพระครูซึ่งเป็นผอ.ของทางโรงเรียนเนี่ยนะครับแจ้งว่าทั้งหมดเนี่ยเธอเนี่ยติดเชื้อ แล้วก็สามีตัวกับตัวของลูกของเธอเนี่ยติดเชื้อเหตุการณ์เป็นแบบนี้ดูเพจได้เลยนะครับดูเพจได้เลยปรากฏว่าพอเธอแจ้งว่ามีการติดเชื้อเนี่ย ทั้งหมดแจ้งเสร็จปุ๊บท่านพระครูท่านสั่งล็อกดาวน์อาคารเรียน สั่งล็อกดาวน์อาคารเรียนสุดท้ายมีการตรวจปูพรมตรวจหาเชื้อครับที่สุดแล้วตัวเลขด้านล่างสามเณรติดเชื้อหนึ่งร้อยแปดสิบแปดรูป พระสิบรูปฆราวาสอีกสองคนไม่ใช่ฆราวาสสิบรูปฆราวาสสองคนรวมเป็นทั้งหมดสองร้อย ประมาณสองร้อยรูปบวกกับคนด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้อยากให้ดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะวันนี้เนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยที่เห็นพระที่อยู่ท่านี่ ท่านต้องคอยรับของบริจาคเห็นไหมครับมีญาติโยมบรรดาฆราวาสเอาของมาบริจาคตลอดเวลาครับเห็นไหมครับและท่านก็ต้องช่วยกันยกช่วยกันเอาขึ้นไปข้างบนมีจุดสำหรับการตั้งบริจาคด้วยและเดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับยกขยะต่างๆยกข้าวของต่างๆมีจุดหนึ่งท่านต้องทำความสะอาดกันเองด้วยนะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ท่านฉีดยาฆ่าเชื้อกันในห้องที่นี่นี่นี่เห็นไหมฮะท่านสวมชุดเป็นแบบ พี พี อี แบบบางๆแบบนี้ ฉีดกันไปแบบนี้เห็นไหมครับฉีดหลายจุดด้วยกัน หรือกระทั่งให้ดูด้านในเดี๋ยวเราให้ดูด้านใน ด้านในที่นี่ครับสามเณรท่านท่านท่านต้องกักตัวอยู่บนตรงนี้ เป็นพื้นที่หนึ่งของอาคารเมื่อสักครู่นี่แหละ ผมให้ดูมาตรการโดยสรุปแบบนี้น่าสนใจนะครับอยากให้ดูว่าโครงสร้างของตึกตึกนี้เนี่ยมีทั้งหมดสี่ชั้นด้วยกัน ในสี่ชั้นคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าชั้นบนกับชั้นล่างดูนะครับสีเขียว ชั้นบนเนี่ยชั้นสี่พระกับเณรที่ยังไม่ติดโควิด สิบเก้า ชั้นล่างมีพระเณรที่ยังไม่ติดเช่นเดียวกันมีจุดรับบริจาค แล้วปรากฏว่าชั้นสองกับชั้นสามเห็นไหมครับเป็นสีแดงคือให้พระกับเณร ที่ท่านติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้ท่านอยู่ชั้นสองชั้นสาม ซ้ายมือคือสีส้มเนี่ยมันเป็นบันไดมันเป็นบันไดนะแต่ท่านพระครูเนี่ยท่านผอ.โรงเรียนท่านเล่าให้ผมฟังบอกว่าเนี่ย ทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ยจะมีการปิดคือพระเณรชั้นสองชั้นสามจะไม่ให้ลงมาด้านล่างเลยครับไม่ให้ลงเลยครับเรียกว่าล็อกดาวน์ตึกแบบนี้ก็เรียกว่านั้นก็ว่าได้ห้ามออกมาจุดนั้นเด็ดขาดด้วยมีการส่องกล้องวงจรปิดแบบนี้ด้วยเพราะว่าสามเณรท่านก็ยังเด็กๆอยู่ด้วยนะครับแล้วก็จะมีการแจกจ่ายอาหารภัตตาหารต่างๆรวมถึงหยูกยาต่างๆที่เตรียมเอาไว้ด้วย ปรากฏว่าผ่านพ้นไปได้สัก สามสี่ วันคือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม วันนี้ผมลงพื้นที่ไป แล้วก็ไปขอข้อมูลชุดนี้จากท่านพระครูท่านผอ.โรงเรียนพระปริยัติธรรมมานะครับ ท่านเนี่ยเปิดใจมันน่าตกใจเหมือนกันนะว่าผมถามท่านว่า จังหวะที่ผ่านมามีหน่วยงานเข้ามาดูแลหรือยัง ท่านก็บอกว่ามีแต่พอมีแบบนี้มันยังไม่คืบหน้าไปถึงไหนเป็นเพราะอะไรลองฟังคำเปิดใจจากท่านพระครูผอ.โรงเรียนพระปริยัติธรรมครับ พระอาจารย์ตอนนี้การเข้ามาช่วยเหลือดูแลอย่างที่ล่าสุดเนี่ยที่เห็นปรากฏเป็นข่าวไปนะครับทางโรงพยาบาลสงฆ์หรือว่าสำนักพุทธได้ได้เข้ามาหรือยังครับพระอาจารย์ฮะ
โรงพยาบาลสงฆ์ก็มาวางแนวทางแต่
อืม
เพียงวางแนวทางเฉยๆนะพระอาจารย์พูดอย่างนี้สำนักพุทธก็
อืม
มาแต่ก็ยืนอยู่นู่นอยู่ห่างก็ไม่ได้มีส่วนใดเข้ามา
ครับ โอ้ อืม
ยุ่งเกี่ยว มีแต่บอกว่าสั่งการสั่งการพระอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจนถึงวันนี้ยังสั่งการไม่เสร็จนะ
ที่ที่วางแผนเนี่ยได้วางแผนอะไรไปบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
วางแผนว่าคุยกันวันเมื่อสองวันก่อนว่าจะเป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราวเพื่อรักษาพระเณรในส่วนนี้โดยตรง
อ๋อ อ๋อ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  เออ
คือพระอาจารย์ก็บอกว่าได้ถ้าทำคือพระอาจารย์ก็ไม่อยากให้ย้ายไปที่ไหนเพราะสองร้อยกว่ารูป
ครับ
แต่ว่าชั่วคราวนะไม่รับจากที่อื่นมาเพิ่ม
อืมสิ่งที่คาดหวังทั้งเรื่องชาวบ้านจะเอาของมาบริจาคด้วยหน้าที่ต่างๆรวมถึงหน่วยงานภาครัฐต่างๆพระอาจารย์ฝากไว้หน่อยครับเรื่องนี้ครับ
ตอนนี้พอเป็นข่าวขึ้นมาวันสองวันนี้ของเยอะพระอาจารย์บอกงี้ พระอาจารย์ก็อยากจะฝากทุกคนว่าถ้าจะทำบุญตอนนี้คนละเล็กละน้อยบาทสองบาทก็ได้
ครับ
โอนเข้ามาเพื่อเป็นช่วยค่าน้ำค่าไฟ
อืม
และเผื่อวันข้างหน้าพระอาจารย์กลัวว่าข่าวซาลงแล้วก็โยมจะไม่มาช่วย
อ๋อ
เราก็จะได้มีเงินที่จะซื้ออาหารกับข้าวเลี้ยงเณรได้
นี่ครับเราติดต่อไปที่สำนักพุทธแล้วด้วย ตอนนี้มีความคืบหน้าแล้วเดี๋ยวน่าจะเร็วๆนี้เพราะว่าล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปรอบหนึ่งแล้วก็รออยู่ด้วย ตอนนี้เขาดูแลกันเองอยู่นี่ฝากบอกทางสำนักพุทธด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ